มูอนุบาลก็คือการเริ่มหาหลักฐานฟังให้ดีนะคะจดไว้เลย จดไว้ในจิตในใจคุณก็ได้การที่คุณจะเริ่มมูอนุบาลคือการเริ่มหาสิ่งที่คุณเชื่อ แล้วมันมาทำให้ใจคุณน่ะเบาสบาย ยกตัวอย่างอย่างเช่น ถ้าวันนี้คุณน่ะมีน้ำหอมของนพเก้า อ่ะอันนี้ยกตัวอย่างอนุบาลมากเลยนะคือแบบอนุบาลสุดๆ สำหรับคนที่เชื่อยาก เชื่อไม่ได้ ไม่มีหลักฐานคุณจงมาหาหลักฐานเหมือนครูแล้วเราจะไปป.1 ป.2 ป.3 ถึงปริญญาด้วยกัน แต่คุณต้องมามูอนุบาลให้เป็นก่อนคือการเปลี่ยนใจของคุณให้ได้ก่อน ถ้าวันนี้คุณเปลี่ยนใจตัวเองไม่ได้ต่อให้คุณมีองค์เทพ100 องค์ท่านก็ไม่ช่วยคุณ เพราะใจของคุณไม่ได้เชื่อและศรัทธา แล้วคุณจะเชื่อและศรัทธาได้ยังไง คุณต้องหาหลักฐานมาเปลี่ยนใจคุณให้ได้ก่อนเหมือนครูเพราะครูเชื่อยากมากทุกคน เป็นมนุษย์ที่เชื่ออะไรยากที่สุดใน3โลกแดนโลกธาตุแล้วแหละ
แล้วยิ่งเป็นเรื่องนี้ด้วยนะ
แล้วยิ่งเป็นเรื่องนี้อยู่ห่างไกลตัวครูมาก
ถ้าไม่เจอกับตัวเองเต็มๆเนี่ยก็คง ยากอ่ะ
ถูกต้อง
ยากที่จะเชื่อ
ต้องหาหลักฐานมาประคบประหงมตัวเองต้องหาหลักฐานมาครอบคลุมตัวเอง
อืม
ครูจะบอกค่ะ สิ่งที่ง่ายที่สุด ครูให้คุณเริ่มจากความหอม มูน้ำหอมนี่คือง่ายสุดทำไมปี66ครูจึงบวงสรวงน้ำหอมอย่างเป็นทางการ เพราะครูต้องการให้เทพได้รับรู้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกชั้นฟ้าชั้นภูมิได้รับรู้ ว่าครูค่ะใช้ความหอมใช้น้ำหอมในการสักการะท่านสวดมนต์ครูจะต้องวนเพราะให้ความหอมเป็นเครื่องสักการะแทนธูปเทียนดอกไม้ ให้ท่านรู้ว่าเราอะสักการะท่านจากใจ คุณลองมามูแบบนี้ค่ะอันนี้คืออนุบาลสุด น้ำหอมนพเก้าราคาไม่กี่บาท ซื้อก็ได้ไม่ซื้อก็ได้นะคะแค่ลองฟังดู น้ำหอม1ขวด กลิ่นอะไรก็ได้แทนดอกไม้ธูปเทียนได้หมดเลย แล้วน้ำหอมขวดนี้ดีตรงที่ว่าเวลาเราไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เราสามารถสลัดให้น้ำหอมท่านออกได้นะคะน้ำหอมมีความพิเศษเราไม่ฉีดค่ะมันฟุ้งใส่คนอื่น นะคะเราจะต้องแบบใช้อย่างถูกจุดแล้วไม่มีอะไรนะไม่มี แอลกอฮอล์นะคะเป็นอโรมาเทอราปีแบบ 100% ให้นำน้ำหอมมาวนนะคะทำไมต้องวนที่ฝ่ามือมือคือดอกบัวทุกคนจำไว้นะคะทำไมต้องวนที่ฝ่ามือฝ่ามือของคนคือดอกบัว นะคะเราวนน้ำหอมเป็นเครื่องสักการะผ่านดอกบัวที่เราพนม แล้วให้คุณอธิษฐานเลยค่ะทุกคนไม่ว่าคุณจะไหว้พระไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือคุณยังไม่มีความเชื่อเรื่องอะไรก็ตามให้คุณเชื่อว่าคุณกำลังสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณขอให้คุณค่ะมีเงินงอกมีเงินตั้งแต่อดีตชาติมีเงินตั้งแต่ภพภูมิมีเงินเดิมของคุณได้มาปรากฏในภพชาตินี้ให้คุณได้ใช้ได้ทำบุญ พูดให้ถูกนะ ให้คุณสามารถมีเงินในภพภูมิที่คุณเคยสร้างเอาไว้อะค่ะออกมาเป็นเงินในภพชาตินี้เพื่อให้คุณได้ ใช้ได้ทำบุญได้มาสร้างประโยชน์ให้ตนเองครอบครัวและผู้อื่น วนน้ำหอม จากนั้นทุกคนฟังให้ดี ให้คุณรอดูเลยใช้ชีวิตปกตินะคะ ทำงานปกติทำทุกอย่างให้เป็นปกติหรือดีกว่าปกติแต่อย่าโหลดตัวเองลงมากกว่าปกตินะ กูจะขี้เกียจเดี๋ยวขอน้ำหอมอย่างเดียวไม่ได้ แล้วมาดูกัน ไม่ต้องหมด1ขวด คุณจะมีเงินไหลมาทิศทางไหนก็ช่าง ให้คุณไปจดค่ะนี่คือมูอนุบาลมากๆไม่ว่าคุณจะเก็บเงินได้20 บาทสามีให้เงิน 10,000 บาทคุณขายของได้1ชิ้นหรืออะไรก็ตามที่มันเกี่ยวกับการที่เงินเข้ามาหาคุณนะคะ ให้คุณจด มันเป็นสัญญาณของการบอกว่าคุณเชื่อ มันเป็นสัญญาณ ฟังให้ดี เพราะถ้าคุณไม่จดคุณจะบอกว่า มันฟุก มัน ไม่เห็นใช่เลยอย่างเงี้ย
เก็บสถิติเอาไว้
มันต้องเก็บสถิติ
ต้องเก็บเอาไว้นะ
ทุกคนนี่เป็นการฝึกให้สมองและจิตเราอะค่ะมันได้ลงมือทำ แล้วมันจะปรากฏเหตุการณ์ที่ไม่น่าเชื่อ มันจะมากขึ้น การได้มาของคุณมันจะมากขึ้นมันจะไม่มีถอยลง จากที่คุณได้เท่านี้มันจะมากขึ้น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  เพราะแรงศรัทธาในความหอมที่เราเคารพนอบน้อมอะค่ะมันจะย้อนมาสู่ตน นี่เป็นการมูอนุบาลนะคะทุกคนเป็นการมูที่ฝึกมูไม่ได้ให้ทุกคนเชื่อเป็นความเชื่อส่วนบุคคลต้องวงเล็บไว้ด้วย